สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมา พระเครื่องราคาถูกๆพระเครื่องราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมเลือกชมกันนะครับ วันนี้ก็ EP ที่ 118 หรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับน้องมาพบกัน EP นี้นะครับแบ่งปันหลากหลายรายการเลยครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็มีแบ่งปันหลากหลายรายการให้พี่ๆได้เลือกรับชมกันนะครับ มารายการที่1เลยแล้วกันนะครับพี่ๆนะง่ายๆ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับพี่ๆ090 ผมลืมเลย 0900623762 เบอร์โทรนะไลน์ก็ add ID ไลน์ได้ นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น QR code นะสแกนเพิ่มเพื่อนกันนะครับเนาะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านนะครับ ไม่ต้องห่วงได้รับพากันแน่นอนนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็ได้เหมามาชุดหนึ่งพี่ๆนะครับบ้านๆเลยองค์ที่1แล้วกันตอนแรกว่าจะขึ้นเหรียญองค์ที่1นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมพี่ๆองค์นี้จะเป็นหนองหลวงครับ นี่รายการที่1เอาไป100 บาทพอพี่ๆนะครับพี่ๆรายการละ100นี่ค่าจะส่ง50 บาทนะครับพี่ๆรายการละ100มีค่าจะส่ง50 บาทครับรายการที่1ครับเป็นหลวงพ่อเดิมครับหนองหลวง ฐานเตี้ยครับพี่ๆองค์นี้ ฐานเตี้ยหนองหลวงครับลองดูนะเผื่อชอบเผื่อถูกใจผมจัดให้สักประมาณสัก 3-4 รายการนะรายการละ100พอครับพี่ๆรายการที่2ครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อ วัดโพสีนะครับวัดโพสี วัดโพสีรายการที่2ครับ อันนี้เอา200 บาทนะครับพี่ๆอันนี้เอา200 บาท วัดโพสีนะครับวัดโพสีผาธิการลานะครับวัดโพสี เอา200 บาทขั้นรายการนิดนึงนะพี่ๆนะขออนุญาต100 เดียวน่าจะเละเทะเลยนะครับเอา200 บาทครับภาธิการ ลานะครับพี่ๆรายการต่อไป รายการต่อไปนี่อ่ะองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆรายการต่อไป นะครับองค์นี้จะเป็น เดี๋ยวนะ100เนี่ยผม จัดโปรมาให้นี่องค์นี้จะเป็นเหรียญจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่ องค์นี้เอา100 บาทพอครับพี่ๆรายการที่3เอา100 บาทครับพี่ๆรายการที่3ฝากกด ติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆนี่รายการที่3เอา100 บาทครับพี่ๆ สนใจยังไงก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับ100 บาทครับรายการที่3รายการที่4นะครับรายการที่4นี่จัดเหรียญเก่าให้นะ พ่อเจียมครับพ่อเจียมเหรียญเก่าเอาเนี้ย100 บาทจังหวัดสุรินทร์ครับ จังหวัดสุรินทร์ครับหลวงพ่อเจียมนะองค์นี้เอา100 บาทครับพี่ๆรายการ4นะครับรายการ4เอา100 บาท พ่อเจียม รายการที่5ครับพี่ๆรายการที่5รายการที่5จะเป็นอันนี้เลยนะครับ เอาอันไหนดีรายการที่5นะครับ นี่อันนี้ละกัน จังหวัดภูเก็ต100 บาทหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตเอา100 บาทครับพี่ๆรายการที่5นะจัดไปให้โปรโมชั่นไปให้4 องค์นะครับ4 องค์มันจะติดองค์นั้นทุกทีเนี่ย นะครับ ลองดูนะพี่ๆเอา100 บาทรายการที่5รายการที่6ครับเป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้เลย เก่าๆดีจังเลยพี่อันนี้ครับเก่ามากๆเลยครับ องค์นี้เอา200 บาทครับพี่ๆรายการที่6นะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เอา200 บาทครับพี่ๆพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับองค์นี้สภาพผ่านใช้มาบ้างพอสมควรพี่ๆเนื้อเก่ามากเอา200 บาทจ้ะพี่ๆ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะเอา200 บาท รายการต่อไปรายการที่7นะครับพระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆเอา200 บาทครับพี่ๆเอา200 บาทพระสวยงามฟอร์มดีครับ พระฟอร์มดีสวยงามมากจมูกโด่งครับพี่ๆ ตอกโค้ดนะตอกโค้ดเป็นอย่างเงี้ยพี่ๆหลวงปู่ทิมนะครับมีเลขนะครับ เขย่ากิ่งดังนะครับองค์นี้เขย่ากิ่งดังเอา200 บาทครับพี่ๆองค์นี้ เอา200 บาทครับพี่ๆองค์นี้ ลองดูนะเขย่ากิ่งดังมีเลขใต้ฐานนะครับเอา200 บาท รายการต่อไปรายการที่ เท่าไหร่นะเบี้ยครับพี่ๆเบี้ยอันนี้เอา150พอพี่ๆเบี้ยรายการที่9นะครับ รายการที่8ขออภัยครับพี่เอา150ครับเบี้ยไม่ทราบหลวงพ่อนะเอา150ครับพี่ๆรายการนี้ เบี้ยไม่ทราบหลวงพ่อเนี่ยเอา150 บาทนะครับ ลองดูนะเผื่อถูกใจ รายการที่10นะครับพี่ๆรายการเอ๊ะ ทำไมไวจัง เบี้ย8เนาะเบี้ย8สมเด็จวัดเกตรายการที่9นะครับพี่ๆสมเด็จวัดเกตรายการที่9เอา200 บาทครับพี่ๆองค์นี้ สมเด็จวัดเกตรายการที่9เอา200 บาทครับพี่ๆนี่ครับวัดเกตรายการที่9เอา200 บาทครับพี่ๆนี่ครับเอาเก่าดีนะ รายการ9วัดเกตเอา200 บาทรายการที่10นะครับรายการที่10จะเป็นเต่าหล่อพ่อเงินนะครับพี่ๆเอา200 บาทครับพี่ๆเต่าใหญ่นะเต่า ไม่แน่ใจว่าเป็นท้ายน้ำหรือเปล่านะเอา200 บาทครับพี่ๆเผื่อพี่ท่านใดชอบนะ เอา200 บาท รายการ10นะครับ รายการ11นะครับรายการ11จะเป็น พระอันนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นหลวงพ่อ นี่ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นหลวงพ่อจาดหรือเปล่าพี่เอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเนาะ เอา300 บาทครับเผื่อพี่ท่านใดสนใจ เอา300 บาทนะครับเป็นพระกิ่งนะครับพี่ๆเป็นพระกิ่งหรือ พ่อจาดปะวัดบางกระเบาเอา300 บาทครับตรงนี้ รายการต่อไปรายการ12นะครับพี่ๆเป็นพระผงสุพรรณนะครับเนื้อดินนะหน้าแก่หลังมีลายนิ้วมือนะครับพี่ๆเอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาทพระผงสุพรรณหน้าแก่นะครับพี่ๆพระผงสุพรรณหน้าแก่ เอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เก่าๆดีนะ เอา300บาทพระผงสุพรรณหน้าแก่นะครับเอา300บาท รายการต่อไปรายการที่13นะครับรายการที่13จะเป็นพระปิดตาว่าวจุฬา พระปิดตายันยุ่งว่าวจุฬาเอา200บาทครับพี่ๆรายการที่13น่าจะเป็นทางสายใต้ไหมพี่ๆปิดตาว่าวจุฬานะครับนี่ตรงนี้ นี่ครับเอา200บาทนะครับพี่ๆเอา200บาท รายการที่14นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับพี่ๆเอา200บาทครับ14หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับเอา200บาท เอา200บาทนะครับหลวงพ่อตาบพี่ๆวัดมะขามเรียงนะครับ นี่เอา200บาทเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะเหรียญเก่าดีได้เก่าดี นะครับเอา200บาท รายการ15นะครับ15จะเป็นพระพุทโธนะครับพระพุทโธน้อยวัดอาวุธนะครับพี่ๆองค์นี้ได้เก่าดีนะพระพุทโธน้อย15นี่ครับพี่ๆได้เก่าดีได้เก่าดี นี่ครับตลับเป็นตลับปิดหลังนะตลับปิดหลัง1ใบนะครับพี่ๆมีรอยแตกร้าวนิดนึงนะ องค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆพระพุทโธน้อยรายการ15เอา400บาทครับ รายการที่16นะครับ16เป็นพระชัยนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่ทราบว่าพระชัยที่ไหนเอา300บาทครับพี่ๆ พระชัยบุทองนะ หรือลงทองนะครับเอา300บาทครับพี่ๆเหรียญรายการนี้นะ พระชัย บุทองนะครับเอา300บาทครับ บุทองหรือลงทองนะครับพี่ๆพระชัยรายการที่10เท่าไหร่นะ17นะครับ17จะเป็นพระครูประสงค์สารการนะครับพี่ๆเอา300บาทครับพี่ๆรายการนี้ พระครูประสงค์สารการเอา300บาทครับพี่ๆรายการนี้นะ รายการที่17นะครับไม่แน่ใจจังหวัดไหนนะแต่ว่าเก่าดีนะครับพี่ๆพระครูประสงค์สารการ17นะครับ รายการต่อไปรายการที่18จะเป็นอันนี้เลยนะครับพี่ๆ18จะเป็นเหรียญอันนี้เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับพี่ๆ นี่ครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง ยกช่อฟ้าเอา400บาทครับพี่ๆยกช่อฟ้าเอา400บาทครับองค์นี้วัด ตโนดหลวงนะครับพี่ๆเอา400บาท งานยกช่อฟ้านะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับ เอา400บาทรายการต่อไปรายการที่19นะครับรายการที่19จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆอันนี้ก็ได้ บ้านๆมาเลยพี่ๆอันนี้ได้บ้านๆมาเลยนะองค์นี้จะเป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ องค์นี้สวยงามมากๆครับพี่ๆนี่ครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญ8รอบนี่ครับได้มาอย่างนี้เลยนะพี่ๆนี่ได้แบบแต่อักขระยันคมนะครับ อักขระยันยังคมด้านหน้านะพี่ๆสวยงามมากๆครับ เส้นกระนกคมมากๆเลยครับพี่ๆอันนี้1,500 บาทครับพี่ๆคือลักษณะกระหนกนะนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตมัน ไม่ค่อยชัดนะข้างหน้านะครับมัน ฝ้าๆไปแต่ว่า เนี่ยครับยังพอเห็นนะครับพี่ๆยังพอเห็นนะ เอา1,500 บาทครับพี่ๆรายการที่19รายการที่19แต่ว่าเนี่ยครับ ตรงกีบกระหนกต่างๆนะครับคมสวยมากๆครับมีโค้ดนะ ถึงผมว่าเจ้าของได้มาก็คงจะเลี่ยมแบบ เลี่ยมแต่ดั้งแต่เดิมเลยพี่ๆนะครับเลี่ยมแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะ ถือว่าลายกระหนกนี่คมมากๆเลยครับพี่ๆเอา1,500 บาทครับพี่ๆรายการนี้นะ19นะ เสมา8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ รายการต่อไปครับรายการที่ เท่าไหร่นะ20นะครับ20เป็นหลวงปู่กลั่นนะครับพี่ๆหลวงปู่กลั่นวัดพญาตนะครับ ปู่กลั่นเอา500 บาทครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นหลังเส้นตองนะครับ ปู่กลั่นเอา500 บาทครับพี่ๆหลังเสี้ยนตองนะครับองค์นี้ เก่าๆงามดีครับองค์นี้ นี่ครับใบหน้าใบตาคมๆเหมือนจมูกเป็นแท่งเลยครับพี่ๆ เอา500 บาทครับพี่ๆรายการนี้นะปู่กัน21นะครับ21จะเป็น อันนี้เลยนะครับพี่ๆ21เป็น พระกิ่งนะครับพี่ๆเป็นพระกิ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าสุทัศน์หรือเปล่านะหรือคล้ายๆบาเก่งนะผมไม่แน่ใจเนี่ยเอา400 บาทแล้วกันครับพระกิ่งนะไม่ทราบที่นะพี่ๆเอา400 บาทแล้วกันครับ21พระกิ่งไม่ทราบที่นะครับ เหมือนคล้ายๆหมวกคล้ายๆบาเก่งนะเอา400 บาทครับ20เท่าไหร่เอ่ย22นะครับ22จะเป็นยักษ์วัดสุทัศน์นะครับพี่ เจ้าคุณศรีสนเอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ เจ้าคุณศรีสนนะครับเอา300 บาทพี่ๆยักษ์วัดสุทัศน์นะครับ สวยงามมากๆเลยพี่ๆหิ้งดีนะ23นะครับเป็นหลวงปู่หล่ำวัดอะไรผมไม่แน่ใจ เหรียญพระเทถโสเอา300 บาทครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่หล่ำนะ เสมาหลวงปู่หล่ำนะครับเอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้ พระเทสะโส รายการ20เท่าไหร่23นะครับใช่ไหม23หลวงปู่ลำ23หลวงปู่ลำ24นะครับ24เป็นพระสมเด็จ องค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆ24เป็นพระสมเด็จองค์นี้เอา300บาทครับ นี่ครับ24เป็นพระสมเด็จองค์นี้เอา300บาท นะครับองค์นี้เลยพี่ๆ25นะครับ25จะเป็น25จะเป็นหลวงปู่ทวด ปีอะไรเขาเรียกอะไรนะหลวงปู่ดู่ครับปี32เอา200บาทครับพี่ๆปู่ทวดปู่ดู่เอา200บาท25นะครับ ปู่ทวดปู่ดู่เอา200บาทครับองค์นี้25 26จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมองค์นี้ครับพี่ๆนี่ครับ เอา800บาทครับพี่ๆเหรียญพ่อพรหมนะ อันนี้ผมไม่ทราบปีเลยพี่อันนี้ได้มาเหมามา เอา800บาทครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อพรหม นะครับองค์นี้เลย วัดช่องแคเนาะองค์นี้นครสวรรค์26 27นะครับ27จะเป็น27จะเป็นล็อกเก็ตนะครับเป็นล็อกเก็ตแม่ย่าบุญเรือนครับเอา400บาทครับ ล็อกเก็ตแม่ย่าบุญเรือนเอา400บาทครับ27 27ล็อกเก็ตแม่ย่านะครับ ตลับจิวเวลรี่1ใบ28นะครับ28จะเป็น พระพิจิตรนะครับพี่เอา200บาท พระพิจิตรเอา200บาทนะครับ28เป็นพระพิจิตรนะครับเอา200บาทพี่ๆ29จะเป็นหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดน เอา200บาทครับพี่ๆ29เป็นพ่อทบ วัดชนแดนนะครับองค์นี้ นี่ครับพี่ๆไอ้กล้องไปไหนละ นี่ครับเก่าๆดีนะ20เท่าไหร่เอ่ย29เป็นพ่อทบนะครับ วัดชนแดน30นะครับ30จะเป็น หลวงปู่ทวดกระไหลทองกรรมการนะครับพี่ๆองค์นี้เอา600บาทครับ ปู่ทวดหลังหนังสือกระไหลทองกรรมการนะครับ องค์นี้เอา600บาทครับพี่ๆ 30นะครับองค์นี้ เป็นปู่ทวดกรรมการนะครับพี่ๆกระไหล่ทองกรรมการ30สวยงามมากๆเลยนะพี่ๆดูดิ พระสวยคมมากๆเลยไหล่ทองหลังหนังสือ นะครับ31 31เป็นหลวงพ่อเกิดวัดสะพานครับพี่ๆองค์นี้เอา600บาทครับหลวงพ่อเกิดวัดสะพาน ไม่แน่ใจเป็นกระไหล่ทองไอ้กระไหล่เงินหรือเปล่านะ หลวงพ่อเกิดวัดสะพานครับองค์นี้พี่ๆสวยงามนะ พ่อเกิด31นะครับ32จะเป็นจอบเล็กนะครับพี่ๆองค์นี้ เก่าๆดีองค์นี้จอบเล็กตลับ1ใบนะครับเอา400บาทครับพี่ๆจอบเล็กพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้ จอบเล็กเอา400บาท30เท่าไหร่นะ33นะครับ33จะเป็น อันนี้เลย33จะเป็น อะไรนะ นมัสโสนะครับพระอาจารย์วันนมัสโสนะครับจังหวัดตรังนะเอา400บาทครับพี่ๆ จังหวัดตรังนะครับเอา400บาท ท่านอาจารย์วันนมัสโสนะครับ34จะเป็นพ่อเดิมองค์นี้ครับพี่ๆ34จะเป็นพ่อเดิมองค์นี้ครับ องค์นี้สวยนะ องค์นี้สวยงามมากๆครับเอา700บาทครับ34พ่อเดิมองค์นี้พระฝากมาอีกทีนะ สวยงามมากๆครับ ใต้ฐาน34พ่อเดิมนะครับองค์นี้เลยเอา700บาทครับพี่ๆสนใจยังไงก็อย่าลืมนะ รอยเก็บแต่งแทงตะไบตรง นี้ครับสวยงามเอา700บาทครับ34 35นะครับ35จะเป็นพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ นี่ครับเอา300บาทครับพี่ๆ35พ่อเงินพิมพ์นิยม35พ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆเอา300บาท36นะครับ36จะเป็นเหรียญที่ระลึกพ่อพรหมวัดช่องแคนะอันนี้จะเป็นเหรียญผมว่าเป็นเหรียญแจกทานนะเหรียญเก่าๆนะ องค์นี้เอา900บาทครับพี่เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญเนื้อ ทองเหลืองนะทองเหลืองเก่าๆหรือ เนี่ยครับ สภาพผ่านใช้มาพอสมควรเอา900บาทครับพี่ เอา900 บาท36นะครับ36พระพรหมแจกทานนะครับ37นะครับ37จะเป็นอันนี้เลยพี่ๆโอ้โหอันนี้ โอ้โหพี่ดูกรอบ โอ้กรอบนี่แบบได้มาแบบ ค่อนข้างแบบไอ้นั่นเลยเขาเรียกอะไร เดี๋ยวผมหาที่แงะก่อนนี่ครับอันนี้น่าจะเป็นปู่ทวดเตารีดนวะครับ นี่ครับเดี๋ยวแงะออกให้ดูโอ้โห ความสวยสวยมากครับพี่ๆองค์นี้ ปู่ทวดเตารีดนวะนะครับองค์นี้ เอา 1,200 บาทครับพี่ๆโอ้โหองค์นี้นวะแน่นอนครับ เนื้อสวยงามมากๆครับพี่ๆสวยงามมากๆครับองค์นี้เอา 1,200 บาทโอ้โหพี่ดูขากรอบแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ปิดหลังอ่ะ นี่ครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับข้างเห็นด้านในเลยนะ นี่ครับพี่ๆเอา 1,200 บาท เตารีดนวะปี05นะครับพี่ๆ สวยงามมากๆครับโอ้โหองค์นี้แบบแทบไม่ได้โดนนะแต่ว่ากรอบ เละเลยนะครับด้านหน้าจอนะแตกนะครับ ลองดูนะครับพี่ๆเผื่อถูกใจเท่าไหร่ ว่ากันไปนะครับ37เนาะเตารีดนวะ38นะครับ38 38เป็นอะไรดี38เป็นพ่อเงินขี้ตาแล้วกันครับพี่องค์นี้พ่อเงินพิมพ์ขี้ตา เอา500 บาทครับองค์นี้ขี้ตาเก่าๆดี พ่อเงินพิมพ์ขี้ตา เก่าๆดีครับองค์นี้พี่ๆ พ่อเงินขี้ตา38เอา500 บาทเป็นตลับเงินชุบทองนะ39 39ใช่ไหมพี่ๆ38 39 39เอาองค์นี้แล้วกันพี่ๆอันนี้ก็เพิ่งได้มาไม่แพง หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโสธร ปี2500ครับพี่ๆ องค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆโสธร2500เอา300 บาทครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจก็ จัดมาได้เลยพี่ๆนะครับรายการไหนก็สนใจยังไงก็ทักหรือโทรมาได้ นะครับพี่ๆโสธรเอา300 บาทครับเนาะ39 40มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะ40 40มีอะไร น่าจะไม่มีนะพี่40ไม่น่าจะมีอะไรฮะ40 40 40เดี๋ยวผมขึ้นองค์นี้ให้อ่ะปิดท้ายแล้วกันตอนแรกว่าจะ หามีดก็มันมีเล่มน้อยนะเล่มเล็กนะครับพี่ๆพ่อกวยนะ พ่อกวยเนี่ยผมเอา300แล้วกันเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะมีด นะครับไม่ได้ขึ้นรายการให้ อันนี้เป็นวัดเกตนะครับพี่วัดเกตวัดเกต40 41แล้วกันมีด40เนาะ วัดเกตเอา700 บาทแล้วกันพี่โอ้โหนี่มีเม็ดมวลสารเห็นชัดเลย เอา700 บาทแล้วกันครับพี่ๆวัดเกตวัดเกต สวยงามมากๆครับ นี่ครับพี่ๆลองดูนะเผื่อถูกใจเท่าไหร่ก็ มานะครับพี่ๆรับชมกันนะครับ วัดเกตเอา700 บาทครับพี่ๆ40 41แล้วกันนะครับพี่ๆองค์นี้41เนาะ โอเคนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากครับเจอกันครับสวัสดีครับ